สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ในบรรยากาศทุ่งนานะครับ ที่บ้านบ่อปัดตำบลสะแบงอำเภอหนองหานนะครับ วันนี้อาเปียกมีเมนูแบบบ้านๆอาหารอีสานนะครับ มานำเสนออีกนะครับ คือเมนู ลาบปลานิลนะครับ แบบบ้านๆ พ่อครัวหรือเชฟจะเป็นใครนะครับ มาดูกันนะครับ สวัสดีครับ
บ่เอาตัวน้อยตื้มอีก เฮ็ดขึ้นมากกะแซ่บอยู่แล้ววะ ปลากระชังน้ำโขงนะจ้ะสั่งเพิ่นมาคือกัน
ปลา
แซ่บปลาซุ่มนี่
น้ำโขง
จ้า
อันนี้แล่จะไปเฮ็ดลาบปลานะครับเนี่ยเนาะ
จ้า อันนี้ก็แล้วเอาแต่เนื้อมันให้ ต้มใส่ใบม่อนจักหน่อย
หิว ไปกูกินข้าวครับผม ลุงตึงพากินบ้านบปัด บ้านไร่ชายทุ่งวันนี้ได้ปลามา2 ตัวนะครับปลานิล เราจะทำเมนูปลาเผา ท่ามกลางบรรยากาศ แสนสบาย ฝนครึมๆจะตก กับเมนูนี้ เดี๋ยวเราสัก
โดยเชฟตึงลุงตึงนะครับ
เดินเชฟลุงตึงรอสักครู่แป๊บหนึ่งเราจะประกอบอาหารให้ดู
ครับนี่ดูบรรยากาศห้องครัวนะครับนี่ครับ
ครับนี่ครับ
นี่ครับ
บรรยากาศทุ่งนาจริงๆนะครับ
นี่ ห้องครัวเลย วันนี้ลุงตึงโชว์ฝีมือเองนะครับ
วันนี้เราปากว่าอร่อยนะฮะอร่อยจริงๆ ตามต่อไปนะครับ
เรามาดูกันครับว่าทำยังไงครับ
ครับ
เดี๋ยวเตรียมนะครับ
เขาเป็นหน้ากลัวเลี้ยงกล้วย
เตรียมไว้เตรียมที่จะเอาไป
เมื่อนั้นนะ
ล้วนเนาะ
ไปง่ายเลยแค่ไหน
ลงกันไม่อยู่แล้ว
ครับเตรียมเนื้อปลานิลมาหั่น
สี่ สองคนก็ 280,000
ผักเลยครับ
คนอื่นมีปัญญาอ่อน
หอมผักชี
ลด 2 กิโล จาก105เหลือ 103
ผักชีใบเลื่อยหรือภาษาบ้านเขาคือหอมเปรย์เนาะ
เอา2 กิโลไปหาร
แต่เงินที่เราเสียไปในมัน
นะครับ
เอา 2
ไม่
เตรียมไว้
กิโลไปหารกับ140,000
ปรุงนะครับลาบนะครับ
อยู่แค่นี้พอเราไปรวน
ไปลวนหรือไปลวกแล้วล่ะครับเรียบร้อยแล้วครับ
ให้มันสุก แล้วก็กรองเอาเนื้อมาเพื่อที่ ไม่ต้องให้น้ำเยอะ แล้วข้าวคั่ว พริกป่น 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 แล้วแต่ความชอบว่า
คุยสนุกดีอ่ะคุณลุงแต่คุยสนุกมี
เอากลางๆที่
มุกเล่นของแก มันก็เพลินดี
ทุกคนกินได้ แค่นี้ก่อนนะ
มันก็ดีอย่างนะมีหมู่มีพวก
ผงนัว
กินเหล้า
กูพูดแรงนะเอ้ย
คนไม่กินเหล้าไปกันได้
ผงนัว ขอโทษ
พูดไม่สุภาพตอนคำพูด
ขอโทษ นึกว่าทำกินสองคน
แต่ไปไหนด้วยกันไม่ได้
เริ่มพ่อเชฟเริ่มมั่วแล้วนะครับ
ผงนัว
ของนัวแล้วน้ำปลา
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
ปลาหน่อไม้
แต่อย่างน้อยก็ด้วยขนาดเนื้อขนาดนี้ก็
เกลือ นี่เกลือใส่ยัง
ยังครับ
ยัง
แค่นี้ก็พอ
ข้าวคั่ว
เขาก็ใส่แล้ว
มะนาว
เกลือ
หอมโรย
เกลือ
คุณลุงจะอย่านะเราอย่าไป
การทำลาบไม่ใช่ ไม่ว่าลาบหมูลาบเนื้อหรือลาบอะไร
ว่างงนะเคยเห็น
เกลือ
เกลือ
กันมาเปลี่ยนรถคันนี้เฮ้ย
ครับ
ก่อนคันนี้มาจากไหน
หรือสูตรโบราณนะครับเกลือเนี่ย
ครับเกลือ มันจะได้รสชาติของ ไม่รู้บอกไม่ได้มันต้องเป็นเกลือครับพวกลาบ โดยเฉพาะก้อยเนื้อ อ่ะ มะนาวครับแป๊บหนึ่ง
นี่ครับมะนาวข้างล่างเนี่ย
มะนาวโอ้โห
นี่ข้างล่างเลย นี่ครับมะนาวหั่นให้แล้ว
เดี๋ยวผม ตัวอย่าง ผมใส่แค่นี้นะ
โอเค
แต่ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ค่อยไปบีบคือเอารสชาติเป็นกลาง
มึงเล่นหยังกันน่ะ
เริ่มถ่ายเริ่มไปเริ่มจะจับภาพไม่สวยก็ขออภัยนะครับอันนี้เลียวนะครับ
ดูวิธีทิ้งมะนาว
<laughs> อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ
ผมไม่รู้ว่าที่ใครทิ้ง
อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับไม่ดีนะครับ
สบายเนาะไปไหนมาไหนได้สะดวกครับเนี่ย
นิดนึง น่าจะเกลือเราอันนี้นึง อย่าเยอะนะครับอย่าเยอะเดี๋ยวมันเค็มมันแก้ยากครับเกลือ
น้ำปลา
น่าจะครบแล้วครับ
เนี่ยครับหอมอยู่ข้างหลังหอมอยู่ข้างหลัง
ยังไม่ใส่ครับ
ยังไม่ใส่นะครับ
คนก่อนครับคน
คนก่อนนะครับ
อย่าคนแรงนะครับ
คนแรกวะ
เดี๋ยวปลามันยุ่ย
อย่าคนแรงใช่ไหม
อย่าคนแรง ถ้าเป็นพวกไอ้ลาบเป็ดเราคนแรงได้ FC กูมาแล้วเอ้ยขอโทษ
กล้อง
FC ผมมาแล้ว
พูดไม่สุภาพเลยนะครับถอนคำพูด
กล้อง
อ่ะดูแล้ว
อ๋อเห็ดกับเขาไหม
สีสันยังไม่ได้ใส่อีกนิดนึง
ไปทั้งลาบปลาทั้งย่างนะลาบไปปลา ถึงได้เห็น
สำหรับลุงตึงนะ
เชฟตึงนะครับ
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
เชฟลุงตึงนะครับ
พอครบตรงนี้แล้วค่อยตามด้วยผัก
ครับนี่ครับ
รวม
นั่นครับ
หั่นยัง
หั่นเรียบร้อยให้แล้วครับ มีทั้ง ใบมะกรูดหอม
อันนี้
ผักชี
ผักรวม
ใบเลื่อยนะครับแล้วก็ ข่าสับ
เพิ่มความอร่อยก็คือ
ครับ
ข่าอ่อน
ข่าอ่อนนะครับนี่ครับนี่ข่าสดๆแล้วเก็บมาครับ
แต่มันจะมีสูตรหนึ่งนะว่าไม่ต้องสับ ถ้าเป็นชิ้นจะอร่อยมาก
เลยครับอันนี้สับ
เอา นี่ไหม
ลุก
มันก็มีอะไรบ้างครับค่อยๆคน เพราะถ้าคนแรงเนื้อปลามันจะ ยุ่ย
ถ้าลุงตึงไม่สุภาพก็ขออภัยนะครับ <laughs> นี่
ขอโทษ
ขอโทษ
จะขออภัย ว่าทำให้ชมไหม ลุงตึงขอโทษ นึกว่าอยู่กับอาเปียกสองคน นะ โอเค
โอเคครับ หน้าตาของ ลาบปลานะครับ จากปลา2ตัวนะครับ ได้3เมนู
เปิดไหมเปิดไหมเปิดไหม
แต่วันนี้มารีวิวเมนูลาบปลานิลนะครับ
เปิดไหม
แบบบ้านๆ ก็ได้ปลาเผา ตอนนี้ต้มปลาก็อยู่ข้างหลังอยู่นะครับกำลังต้มยังไม่เสร็จนะครับ แต่มารีวิวรสชาติของลาบปลานิลซะก่อนครับ จากฝีมือเชฟลุงตึงนะครับ ตอนนี้แต่งตัวไม่สุภาพครับ ถอดเสื้อ
เราเลยไม่ถ่าย
เราเลย <laughs> มันยังไม่ถ่ายให้เห็นนะครับ
ลุงตึงพากินพาเที่ยว
หน้าตาครับ
เอาซื้อรถเก็บผักแพ้วมาใส่น้ำ
หน้าตาครับหน้าตาคือเอาผักตามบ้านๆนะครับ
ครับ
ไม่มีนะครับ
ใส่ยัง
ไม่มีเห็นผักแพ้วผักแพ้วอยู่นะครับ
เออก็แล้วแต่แล้ว
ไม่มีสารพิษ
นะครับ
อร่อยแน่
อันนะครับเดี๋ยวผมชิมนะครับเดี๋ยวชิมนะครับฝีมือของ
ย่าไป
แต่ว่า
ลุงตึงนะครับ
แต่ว่าแตนอยู่ห้างเงินห้างนึงอยู่กกกับบักเกียเด้อค่ำแตนเมื่อแล้วมัน
ขาดมะนาว
ได้ครับไม่
หนีเราบ่จักมัน
มะนาวนี่ได้ครับ
มาเลยเก็บผัก
เพิ่มมะนาวแล้ว
โอเค
มือ
ได้ครับ
ซักเอาสองแม่ว่า
เค็ม
เค็มไม่เค็มพอดีครับ
ก็พอดีเผ็ด
อยู่กก
เผ็ดก็ได้
เผ็ดก็ได้
รสกลางๆเนาะโอเค
กลางๆครับ อันนี้ได้เลยครับฝีมือ
ถ้าพี่หาบักเกียเลย
ผ่านครับ
เออไม่ได้ต้องสามผ่าน
สามผ่านครับ
ต้องสามผ่าน
ครอบครัวสามผ่านนี่ครับปลาสองตัวได้ต้มเองครับ
โอเคมาขนออกไปฝากนะเอาไว้ใส่อะ
ได้ต้มนะครับสามเมนูนะครับ
คือมาส่วนแน่
ต้มลาบปลาปลาเผานะครับ
คือมาส่วนแน่
เพิ่นเป็นในมันคือบ่ออกมาบัด
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only.